แค่เธอ แค่มีเธอ ไม่ว่าเจอ โลกที่ไร้ดวงดาวแต่ว่าสองเราจะก้าวไป นานเท่าไร โอบกอดฉันในค่ำคืนนี้จะมีแค่เรา Why don't you stay? เรื่องราวใน อดีต แผลที่ใครทำไว้ ภาพเหล่านั้นในใจ ค่อยๆลืมเลือนจากไป ขอแค่มีเธออยู่
ส่วนรายนี้
ข้างกันไม่ไปไหน ให้ลองรัก
ตั้งใจฝึกอยู่นาน จนเปิดร้านได้สำเร็จ ส่วนตัวเล็กกับม่อนน่ะเหรอ หวานจนเค้กจืดไปเลย
จบแล้วเหรอ
คุณสามไม่เมื่อยเหรอคะตัวเดี๋ยวตาย คุณสามไหนม่อนดูหน่อย อุ้ย ตายพอดี ตายหมดเลยเห็นไหมเนี่ย คุณสามไม่มานานแล้วนะคะ พักหน่อยไหม
ของหลานกระต่ายหลานนี่ตัวอะไรเนี่ย
แล้วถ้าเรายังไม่อยากพักล่ะ อันนี้ม่อนก็ไม่ห้ามนะคะ แต่ว่า ม่อนว่าม่อนมีอะไรสนุกกว่าเกมค่ะ งั้นตัวก็รับผิดชอบเราแล้วกันค่ะ ม่อนก็อยากรับผิดชอบอยู่แล้วค่ะ
ส่วนเรากับอันหนึ่ง ค่ะ ถ้าอย่างนั้นหนึ่งฝากด้วยนะคะ ค่ะ
เออ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อืม นี่อาคุยงานอยู่นะคะ
แต่วันนี้เรามาพักผ่อนกันไม่ใช่หรอคะ
เออ ใช่ค่ะ ถ้าอย่างนั้น ไปเลยดีไหมคะ
ไปไหนคะ
ไปพักผ่อนไหมคะ หรือว่าตรงนี้เลย
อันหนึ่ง
เอายังไง
อันหนึ่งคิดว่าเขาไม่กล้าหรอ
ยังไงดีคะ สรุปแล้ว ตรงนี้เหรอ อันก็เลยจะพาหนูไปพักผ่อน แต่ว่า
จบแล้วเหรอ
คะเหนื่อยแล้วเหรอ
เดินแค่นี้อาไม่เหนื่อยหรอกขอมือหน่อยสิ คือจริงๆแล้วอาไม่ชอบทำอะไรพวกนี้หรอกนะ
คือจะให้เขาใส่เองเหรอคะ
ส่วนวงนี้ของอาใส่ให้หน่อย
นิ้วใครสวยกว่ากัน
ขอให้แหวนวงนี้ แทนคำสัญญา
อะไรเนี่ย
อาจจะรัก จะอยู่ข้างๆหนึ่ง ไม่ไปไหน
เขาก็เหมือนกัน เขาจะอยู่ข้างอันหนึ่ง ไม่ไปไหนทั้งนั้น
เธอยังจับมือเดินข้างกัน ในคืนวันที่แม้แสงจันทร์ส่องไม่ค่อยถึงกันเท่าใด เปรียบเธอดังแสงที่นำทางฉันไป
จบแล้วเหรอ
Forever love My wonderful dream จากวันนี้แม้มีเรื่องราวใดๆ เราจะผ่านมันไป ด้วยกัน เธอกับฉัน My forever love My forever love Just you and me แค่เท่านี้ก็พอแล้วเธอ
16 ปีผ่านไปแล้ว
ทั้งใจ มีให้เธอ ลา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  ลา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 
อันหนึ่ง เขาไม่อยู่แค่แป๊บเดียวแอบมองสาวเหรอคะ
อ้าว
ไหนดูซิว่าแอบมองสาวจริงหรือเปล่า
ตากำลังพักสายตาอยู่ไม่ได้มองใครซะหน่อย
หืมไม่มีหลักฐานยกผลประโยชน์ให้จำเลยก็ได้ค่ะ
ตอนแก่เหรอ
เขาเอาผลไม้มาให้ เดี๋ยวเขาป้อนอันหนึ่งกินหน่อยนะคะ อ้าม
แก่ขนาดนี้แล้วเนี่ยจะต้องป้อนอีกเหรอ
แก่ที่ไหนกันคะ อันหนึ่งยังสวยเหมือนเดิมเลย อย่าลืมเขาป้อนนะกินหน่อยนะ นะคะ ตามใจเขาตลอดเลยอันหนึ่งน่ารักที่สุดเลยค่ะ
อืม
แกล้งอายอยู่เรื่อยเลยไม่อายคนอื่นเขาบ้างเหรอ
ไม่มีใครสนใจเราหรอกค่ะ อีกอย่างโลกก็เปิดกว้างแล้วด้วยผู้หญิงเป็นแฟนกันก็เป็นเรื่องปกติ เขาว่ามีคนอิจฉาเขาซะมากกว่า มีอย่างที่ไหนไปไหนมาไหนด้วยกันก็มีแต่สาวๆมองอันหนึ่งตาเป็นมันเลย